ฉันนางรัตนันท์ตั้งเกียรติพัชระสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขตหนึ่งอำเภอโป่งน้ำร้อนค่ะวันนี้ในโครงการแก้ปัญหาภัยแล้งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีซึ่งโดยท่านนายกธนพลกิจการหรือนายกโจ้ก็ได้เข้ามาดูแลในพื้นที่แล้วก็ได้เข้าถึงในทุกปัญหาของจังหวัดจันทบุรีโดยเฉพาะเรื่องการแก้ปัญหาภัยแล้งนะคะวันนี้ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนนั้นก็เป็นพื้นที่ภาคการเกษตร โดยส่วนโดยภาพรวมเลยนะคะก็จะมีในเรื่องของลำไยซึ่งเป็นพืชที่สร้างรายได้แล้วก็ทำรายได้แล้วก็สร้างเศรษฐกิจให้กับ อำเภอโป่งน้ำร้อนและจังหวัดจันทบุรีมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะแล้วก็ยังมีพืชอย่างอื่นนอกจากนั้นก็จะมีทุเรียน มีผลไม้อื่นๆทั่วไปนะคะซึ่งในวันนี้ของอำเภอโป่งน้ำร้อนเนี่ยค่อนข้างโชคดีที่มีแหล่งน้ำต้นทุนคืออ่างเก็บน้ำของพระพุทธนะคะแล้วก็มีของส่งน้ำชลประทานแต่ด้วยปัญหาภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นและที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านๆมาและในปีนี้คาดว่าน่าจะประสบปัญหาเป็นอย่างมากนะคะก็ได้ ขอทำโครงการขอ ท่อเพื่อที่จะมาแก้ปัญหาภัยแล้งในพื้นที่นะคะตอนนี้อยู่หน้าที่นี้คือตำบลเทพนิมิตรนะคะซึ่งได้ขอท่อจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีมา แก้ปัญหา น้ำในพื้นที่นะคะ ซึ่งเรามีคลองส่งน้ำของชลประทานอยู่แล้วนะคะแต่ว่าน้ำก็ยังไม่ได้เข้าไปถึงในทุกพื้นที่ที่ต้องการนะคะวันนี้ได้ท่อจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาแล้วแล้วก็จะสามารถแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะคะในการใช้น้ำรวมถึงน้ำในการอุปโภคบริโภคด้วยซึ่งก็จะได้ดึงน้ำมาจาก คลองชลประทานที่มาจากอ่างพระพุทธนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีท่านนายกธนพลกิจการหรือนายกโจ้นะคะเพราะว่าการแก้ปัญหาในครั้งนี้เนี่ย เป็นการแก้ปัญหาในภาพรวมในภาพเศรษฐกิจของอำเภอโป่งน้ำร้อนของจังหวัดจันทบุรีเพราะในแต่ละปีเนี่ย อำเภอโป่งน้ำร้อนเนี่ยสามารถผลิตลำไยในหลักหลายพันล้านบาท ส่งออกต่างประเทศโดยเฉพาะส่งไปที่ประเทศจีนนะคะเป็นการสร้างเศรษฐกิจให้กับจังหวัดได้เป็นอย่างดีค่ะต้องขอขอบคุณมากค่ะ